OMODA and Jaecoo ประเทศไทย ภายใต้ Chery Automobile บริษัทด้านเทคโนโลยียานยนต์ชั้นนำระดับโลกสัญชาติจีน ที่ส่งออกรถยนต์ไปกว่า 80 ประเทศทั่วโลก เปิดตัวรถ OMODA C5 EV อย่างเป็นทางการในประเทศไทย นายชีเจีย ประธานบริษัท OMODA and Jaecoo ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า OMODA and Jaecoo ประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่ง และตั้งใจสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนในประเทศไทย ผ่านการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ พันธมิตร และผู้แทนจำหน่ายภาคเอกชนต่างๆ ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยสำหรับรถ OMODA C5 EV จะเป็นรถไฟฟ้า 100% รุ่นแรกจากแบรนด์ OMODA and Jaecoo ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น OMODA C5 EV Long Range Plus ราคา 899,000 บาท และรุ่น OMODA C5 EV Long Range Ultimate ราคา 949,000 บาท เป็นยนตกรรมที่ผสมผสานการออกแบบแห่งอนาคต เข้ากับ 17+1 เทคโนโลยีสุดอัจฉริยะ ADAS บวก DMS พร้อมทั้งฟังก์ชันความปลอดภัย และความสะดวกสบายแบบจัดเต็ม พร้อมให้ประสบการณ์ที่เป็นมากกว่ารถยนต์ OMODA C5 EV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่ให้กำลังไฟฟ้าที่ 204 แรงม้า แรงบิด 340 นิวตันเมตร ขนาดความจุของแบตเตอรี่ 61 กิโลวัตต์อาว ระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP อยู่ที่ 430 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็ว 0 ถึง 100 อยู่ที่ 7.2 วินาที มี 3 โหมดการขับขี่ Eco Normal และ Sport สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ OMODA C5 EV และจองรถทั้ง 2 รุ่นได้แล้ววันนี้ ที่ผู้จำหน่ายทั่วประเทศของ OMODA and Jaecoo ทั้ง 25 แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย และพบกับ OMODA C5 EV ได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G โซน B ในวันที่ 22-28 สิงหาคมนี้ พร้อมมั่นใจได้กับบริการหลังการขายที่ครอบคลุมครบวงจรของ OMODA and Jaecoo ประเทศไทย